ที่ผ่านมาฟุตบอลชั่วขณะหนึ่งทำเรื่องราวแมตช์เลื่อนชั้นสุดบ้าคลั่งก็เยอะเล่าสตอรี่นัดสุดท้ายเต็มไปด้วยโมเมนต์พลิกล็อกสุดปาฏิหาริย์ก็ไม่น้อย หากแต่ต้องยอมรับว่าไม่เคยมีครั้งไหนจะช็อตฟิลหักมุมและปรับอารมณ์ไม่ทันเท่าคลิปนี้ครับ เอาล่ะผมขอพาทุกท่านไปยังจุดเกิดเหตุณบุนเดสลีกา2 ลีกรองเยอรมันนัดปิดฤดูกาลเมื่อวันอาทิตย์ แมตช์วันนั้นทุกสนามลงแข่งพร้อมกัน 9 คู่ ประเด็นคือมีม้า 3 ตัวเบียดชิงชัยกันสุดมัน ไล่ตั้งแต่จ่าฝูงดาร์มสตัดมี 67 แต้ม ต่อด้วยไฮเดมฮามรองฝูง 64 คะแนน ก่อนที่ฮัมบูร์ทีมอันดับ 3 จะตามมาติดๆที่ 63 แต้ม โอเค ทุกทีมการันตีจบท็อป 3 แน่นอนแล้ว หากแต่โจทย์สุดกดดันคือตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติ มีเพียง 2 ใบให้ทีมแชมป์และอันดับ 2 ส่วนที่ 3 ต้องไปลุ้นเพลย์ออฟต่ออีกนัดกับสตุตการ์ดทีมอันดับ 16 จากบุนเดสลีกาแน่นอนไม่มีใครอยากเพลย์ออฟครับ ถ้าเลือกได้ทุกทีมต้องการเลื่อนชั้นอัตโนมัติกันทั้งนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนัดสุดท้าย ทั้งดาร์มสตัดไฮเดนไฮม์และฮัมบูถึงยังต้องใส่เต็มหวังชัยชนะกันทั้ง 3 ทีม คราวนี้ตัดภาพไปในสนาม เรื่องสุดระทึกก็เกิดขึ้นเมื่อดาร์มสตัดบุกไปแพ้กรอยเทอร์เฟิร์สพลิกล็อก 4-0 ฝั่งรองฝูงไฮเดมไฮม์ก็สถานการณ์ไม่สู้ดีนัก ท้ายเกมก่อนทดเจ็บ พวกเขาตามหลังแยนไฮเกนส์บวก 2-1 ทว่าท่ามกลางความชุลมุนของจ่าฝูงและรองฝูง ฮัมบูร์กลับเป็นตาอยู่ส้มหล่นใส่มือซะงั้น ทีมสิงห์เหนือบุกไปเอาชนะซานเฮาเซ่น 1-0 คือถ้าทุกสนามจบแบบนี้ดาร์มสตัดจะเข้าป้ายซิวแชมป์ไฮเดนไฮม์จะตกลงมาอันดับ 3 สวนทางกับฮัมบูร์ที่เตรียมจบรองแชมป์ขึ้นชั้นอัตโนมัติ วินาทีนั้นแม้เกมระหว่างยานเรเกนสบวกกับไฮเดมไฮม์จะยังไม่จบ หากแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงทดเจ็บไฮเดมไฮม์ที่ตามหลังคู่แข่งอยู่ 2-1 พวกเขาต้องโกงความตายพลิกกลับมาชนะสถานเดียว ถึงจะกระโดดแซงฮามสตัดและฮัมบูร์กโดยสถานการณ์แบบเรียลไทม์ไม่แปลกที่ฮัมบูร์จะเฮรอกันแล้วครับ หลายคนเช็คสกอร์กันมือไม้สั่น บ้างดูถ่ายทอดสดอีกคู่ผ่านจอมือถือ ยิ่งเวลาของไฮเดมไฮม์เหลือน้อยลงเท่าไหร่ โอกาสที่ฮัมบูร์จะจบอันดับ 2 เตรียมเลื่อนชั้นในรอบ 5 ปีก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นท่ามกลางบรรยากาศสุดตื่นเต้น ดูเหมือนว่าแฟนสิงห์เหนือจะเก็บทรงไม่อยู่แล้ว หลังจบเกมชนะซานเฮาเซนกองเชียร์ฮัมบูร์วิ่งลงไปฉลองในสนามกันแบบสุดเหวี่ยง คือทุกคนมั่นใจว่ายังไงไฮเดมไฮม์ก็กลับมาไม่ได้แน่ๆทว่าระหว่างที่กำลังเฮกันสุดชีวิต แฟนฮัมบูหารู้ไหมว่าอีกสนามไฮเดนไฮม์กำลังเริ่มต้นโกงตายอย่างมีความหวัง เอาละครับนาที 90+3 ไฮเดนไฮม์ได้ประตูตีเสมอจากจุดโทษของยานิคคลาสเบสโมเมนต์ฟ้าถล่มดินทลายคือ 6 นาทีต่อมา ทีมคลายดีนส์กองหน้าของทีมซัดประตู 3-2 พาไฮเดมไฮม์พลิกแซงยานเรเกนส์บวกสุดเหลือเชื่อ เกมจบแบบนี้พวกเขาไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นแล้วไฮเดนไฮม์เก็บเพิ่มเป็น 67 แต้ม ตัดหน้าดาร์มสตัดคว้าแชมป์ด้วยประตูได้เสียดีกว่าทันทีสำหรับไฮเดมไฮม์พวกเขากำลังจะขึ้นบุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร วินาทีนั้นบรรยากาศในสนามแทบคลุ้มคลั่ง นักเตะไฮเดนไฮม์ฉลองเลื่อนชั้นในฐานะทีมแชมป์เรามาถึงตรงนี้ยังจำฮัมบูที่วิ่งลงไปเฮกันในสนามได้ไหมครับ ปัญหาคือหลังไฮเดมไฮม์พลิกนรกโกงความตาย พลพรรคสิงห์เหนือกลับเป็นฝ่ายตกสวรรค์มาจบอันดับ 3 พวกเขาพลาดตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติต้องไปเพลย์ออฟกับสตุตการ์ดต่ออีก 2 นัด ที่ช็อต feel ราวกับหนังหักมุม คือหลังรู้ผลอีกคู่ แฟนฮัมบูร์กที่กำลังดื่มด่ำฉลองชัยชนะกันเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ถึงกับปรับโหมดเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน บางล้มลงเข่าทรุด บางคนก้มหน้าก้มตาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น คือเจองี้เข้าไปนี่ช็อกจริงๆนะ ใครจะคิดล่ะไฮเดนฮามอุตส่าห์กลับมาได้ ทั้งที่ก่อนทดเจ็บเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งอยู่แท้ๆ แต่ฟุตบอลก็แบบนี้แหละครับ ตราบใดที่สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ฮัมบูร์กก็เช่นกัน คราวหลังถ้าอีกคู่ยังไม่เป่า อย่ารีบลงไปฉลอง